แล้วก็จะมี ปังบุญนะคะเป็นที่อยู่ของกลุ่มช้างปังบุญที่เราได้รับบริจาคมาจากคุณบุญชาติพานิชนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะมาจากซับไพรวันรีสอร์ทนั่นเองแน่ก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากช้างเลี้ยงกลุ่มอื่นก็คือเขาขอให้เราเลี้ยงแบบเดิมก็คือปล่อยตามธรรมชาติให้เขาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวนะคะ เชือกแรกนำมาด้วยหนุ่มบุญหลงสุดหล่อนะจ๊ะงาโค้งขึ้นสองฝั่งสวยงามเชือกถัดไปทองคำนะจ๊ะนักวิ่ง4 คูณ 100อันนี้ประวัติการวิ่งโชคโชนเคยวิ่งจนพี่ควานตกต่อหน้าต่อตาฉันมาแล้วนะ งาเดี่ยวแบบสับแบบสวัสดีครับบุญหลง ครับลูก ทองคำสวัสดีครับ แน่เชือกที่3ถัดจากทองคำเป็นน้องน้อยนะคะบูทูหนุ่มน้อยที่มาจากลานแสดงนะคะหลังจากเป็นนักวิ่ง4 คูณ 100หลายรอบก็เลยต้องมาอยู่ปังแม่วังแบบนี้นะคะมีพี่ๆดูแลหน้าหลังก็จะไม่ค่อยวิ่ง
งาตรงเหยียดสวยมาก
สุดท้ายหนุ่มหล่อของเราเป็นบ่าวแล้วนะจ๊ะกระติดจ้า โดนแมงแทะโดนหยั่งถูต้นไม้ต่างๆ
เขาจะหามุมถ่ายเขาสวยๆยังไงดี
เราจะไปเดี๋ยวเราส่งฝั่งนี้แล้วเราจะไปเดินช้าๆหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูเอารถไปดักฝั่งนู้นเด้อ กับกลุ่มช้างใหญ่นะคะซึ่งกลุ่มช้างใหญ่เนี่ยก็เราได้เห็นในไลฟ์ตอนเช้าไปแล้วเป็นบางวันเนาะ กลุ่มช้างเล็กวันนี้ขาดสมาชิกไปหนึ่งนะขาดบุญใช่ไหมวันนี้ควานของบุญลาใช่ไหมคะ ควานของบุญลา
วันนี้คนแสนก็ไม่ออกมา
อ๋อพลแสนล่ะ อ๋อพลแสนเมื่อเช้าเกิดเหตุทะลึหันนิดนึงนะ
4 คูณ 100มา
เมื่อเช้าเราวิ่ง4 คูณ 100เหรอ 4 คูณ 100โตโขก็เลยไม่ได้ไปเข้าป่ากับเพื่อนเลยต้องมัดไว้แถวนี้ นี่ตอนนี้แสงเหมือน4 โมงเลยอะจริงๆมัน3 โมงเองนะ เพราะว่าฤดูหนาวนะคะก็จะช่วงกลางวันจะสั้นเนาะช่วงกลางคืนจะยาวนานนะคะแป๊บเดียวก็จะมืดแล้วตอนเช้าก็จะสว่างช้าอากาศค่อนข้างเย็นทำให้เราขี้เกียจตื่นและไม่อยากอาบน้ำนะคะ <laughs> เป็นฤดูกาลที่อีฉันค่อนข้างจะ ซักแห้งในตอนเช้านะคะ <laughs> นี่กลับบ้านกลับบ้านเด็กๆกลับบ้าน
กลับบ้านกลับช่อง